Power Amp หลอดของ jadis ชุดนี้ส่งมาเพื่ออัปเกรดนะครับ เป็น Power Amp ขนาดใหญ่ แยก Power Supply จ่ายให้แต่ละบล็อกนะครับ เป็น mono block และแยก Power Supply ด้วย ฉะนั้นมันก็จะมีทั้งหมด 4 ชิ้น อันนี้ก็ได้ตรวจเช็คแล้วก็ทำเปลี่ยน capacitor รวมทั้งอัปเกรดสายสัญญาณ สายลำโพงในตัวนะครับ อันนี้หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเราก็ทำการ test ทดสอบเสียงที่ได้จากการอัปเกรดครั้งนี้
Notice me, take my hand. Our love was strong. Why carry on without me?